เทศบาลตำบลรำมะสักยินดีต้อนรับ
หลวงพ่อขาว หลวงพ่อโตคู่บ้าน คลองรำมะสักสีบัวทองผ่านเมือง ฟูเฟื่องเกษตรกรรมแผนใหม่ แหล่งผลิตสมุนไพรขึ้นชื่อ เลื่องลือวัฒนธรรมท้องถิ่น เทศบาลตำบลรำมะสัก ได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาล เป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2542 ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะ จากสุขาภิบาลเป็นเทศบาล มีประชากรทั้งสิ้น 4,089 คน จำนวน 1,525 หลังคาเรือน มีพื้นที่ประมาณ 14.93 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม มีความอุดมสมบูรณ์ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญของชุมชนได้แก่ คลองรำมะสักสีบัวทอง เขตการปกครองแบ่งออกเป็น 6 หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ 1 ชุมชนรำมะสัก หมู่ที่ 2 ชุมชนลั่นทม หมู่ที่ 3 ชุมชนบ้านบึงพัฒนา หมู่ที่ 4 ชุมชนยางตะทอง หมู่ที่ 5 ชุมชนโพเอมพัฒนา หมู่ที่ 6 ชุมชนท่าลอบ ปัจจุบันเทศบาลตำบลรำมะสัก จัดโครงสร้างการบริหารงานแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ฝ่ายนิติบัญญัติ คือสภาเทศบาล ประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 12 คน มีนางกัญญารัตน์ โพพันกระจ่าง ดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาล ส่วนที่ 2 ฝ่ายบริหาร มีนายกเทศมนตรีและรองนายกเทศมนตรี 2 ท่าน นายประสิทธิ์ปกป้อง นายกเทศมนตรีตำบลรำมะสัก นายบุญส่ง แก้วกลัด รองนายกเทศมนตรีตำบลรำมะสัก นายอัครพัฒน์ เขียวระยับ รองนายกเทศมนตรีตำบลรำมะสัก หัวหน้าส่วนราชการ นำโดย นางสาวคนึงอยู่สา รองปลัดเทศบาลรักษาราชการแทน ปลัดเทศบาลตำบลรำมะสัก ด้วยศักยภาพและความพร้อมของท้องถิ่น คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลรำมะสัก นำโดยนายประสิทธิ์ปกป้อง นายกเทศมนตรีตำบลรำมะสัก และสมาชิกสภาเทศบาล พร้อมและมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาตำบลรำมะสัก ให้เกิดความเจริญอย่างผาสุกและยั่งยืน เพื่อเป็นกลไกสำคัญ ในการขับเคลื่อนความเจริญ พร้อมที่จะให้บริการทางด้านต่างๆ แก่ประชาชนด้วยการบริหารงานที่รวดเร็ว โปร่งใสและมีความเป็นธรรม
รำมะสัก คือนามสื่อแห่งความสัมพันธ์ พวกเรานั้นยึดมั่นสามัคคี มีความรักกลมเกลียวเป็นหนึ่งใจเดียวน้องพี่ชุมชนนี้มีจิตอาสา วิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นหลักนำชัยชัดเจนต่างมุ่งเน้นเป็นหลักพัฒนา บริหารเต็มกำลังเพื่อความหวังก้าวหน้าชาวประชาอยู่ดีกินดี มุ่งมั่นเร่งรัดพัฒนา พร้อมนำพาความเจริญถึงที่ เทศบาลรำมะสัก เรานี้ทุกบ้านมีสุขสบายทั่วกัน และ ภูมิทัศน์สวยงามเกษตรกรรมชื่นตาภูมิปัญญา หลายหลากมากครัน ผลิตผลภูมิใจเหนื่อยยากอย่างไร บากบั่นเพราะยึดมั่นเศรษฐกิจพอเพียง รำมะสัก คือนามสื่อแห่งความสัมพันธ์ พวกเรานั้นยึดมั่นสามัคคี มีความรักกลมเกลียวเป็นหนึ่งใจเดียวน้องพี่ชุมชนนี้มีจิตอาสา วิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นหลักนำชัยชัดเจนต่างมุ่งเน้นเป็นหลักพัฒนา บริหารเต็มกำลังเพื่อความหวังก้าวหน้าชาวประชาอยู่ดีกินดี